เซลโลครับเป็นยังไงบ้างนชจูฟอร์ครับเป็นรตัวละครจะเป็นแบบยังไงบ้างทุกคนพี่แบกโลกเดีก็ก็ดีครับผมก็ก็หวังว่าทุกคนได้เห็นแพทในในร่างแบบว่าเป็นเป็นอีเนาะกลับมาก็ถ้าใครคิดถึงแพทก็น่าจะคุ้มเลยครับผมตอนสุดท้ายเนี่ยกลับมาเลยครับมาน้อยแต่มาหนักกว่าน้อยมาน้อยครับผมแต่มาแรงมากๆเลยครับผมตอนที่ได้อ่านบทเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเอ่อตอนที่ได้อ่านบทคือมันเป็นตัวละครที่ท้าทายสำหรับผมมากๆ แล้วก็มันเป็นตัวละครที่น่าสงสารมากๆแล้วในในฐานะที่ผมเป็นนักสแสดงเนี่ยผมก็พยายามมีมุมมองว่าอยากจะลองเล่นตัวละครที่แตกต่างแล้วก็อยากจะลองเล่นตัวละครที่สามารถโชว์ฝีมือของผมได้หรือว่าให้ผมได้มีโอกาสลองอะไรใหม่ๆได้ผมกเ็เลยตัดสินใจเลือกเล่นตัวละครที่บอกว่าน่าสงสารคือเรืองอะไรนะก็ชีวิตของเขาครับทั้งหมดเลยครับเขาเป็นตัวละครที่น่าสงสารมากแล <ๆ S 2> ้ว แล้วพอผมได้ทําความรู้จักกับเขาแล้วผมก็รู้สึกว่าจากคอมเมนต์ที่อ่านมานะครับพอทุกคนได้ทําความรู้จักกับเขาเนี่ยก็ส่งสารเขาไปด้วยซึ่งผมก็ภูมิใจมากๆนะครับในในตัวเองที่สามารถสื่อตัวละครนี้ให้คนดูู้สึกแบบนี้เหมือนกันใช่ครับผมก็ก็เขาก็ต้องให้คนมีบอกครับผมูดไปได้นะอย่างมันจะมีบางฉากที่คนผู้สูงคนที่อ่อนบเราฉากอะไรครับ ่ก็ถือว่าในมุมบางมุมก็ถือว่ามันรุน,น,แนแรง,แปงไปหน่อยใช่ไหมออเอ่อถ้าในในด้านนั้นนะครับมันเป็นมันเป็นเรื่องของบทครับผมมันเป็นเรื่องของตัวละครแล้วก็ผมก็พยายามคิดว่าตัวละครทุกๆตัวละครเนี่ยเขาเป็นคนจริงแล้วสิ่งที่คนเรามันผ่านมาเนี่ยเราเมันเป็นมันเป็นประสบการณ์ของคนคนนั้นจริงๆนะครับเราก็ไม่ได้ไปดูถูกเขาในฐานะของนักแสดงเนาะแล้วก็สิ่งที่เขาผ่านมาผมก็พยายามเสือเอ่องมาให้ให้ชัดเจนตอนที่อ่านบท<บ>เราเห็นแล้วเราตกใจไหมกระฉากเนี่ย ผมรู้สึกว่าจากการที่ผมอาจจะชอบดูแบบว่าพวก Netflix เยอะแล้วก็แบบหนังเรื่องนอกเยอะมันก็อาจจะไม่ได้ผลร้ายขนาดนั้นสำหรับผม mm hmm. แต่ก็ก็ตกใจเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกเนาะที่ที่มีอะไรแบบนี้ในละครไทย mm hmm. ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีครับแล้วก็โชคดีมากๆที่ได้มารับบทาทาสทาไทยแบบนี้ครับ แต่ันว่าเยอะไหมกับพี่แอนเองต้องอ่ะคือเยอะไหมว่ามัต้องถ่ายทอดออกมาแบบไายทําทำดราม่าใช่ท<ำ>ําเยอะครับผมแต่ฉากพวกเนี้มันถ้าคิดมากไปก็จะไม่ได้ในแบบหนึ่งเพราะว่าเหมือนเราเราวางไม่ค่อยได้ครับพอลมมันสุงแบบขึ้นข,นข,นขนลงแบบนี้ครับมันต้องปล่อยตามธรรมชาติจริงๆแล้วก็ผมก็อยากจะขอบคุณพี่แอนแล้วก็ทุกคนในกองโดยเฉพาะแบบพี่เอ้เลยครับที่แบบกำกับผมแล้วก็ให้ผมกล้าที่จะแสดงอารมณ์แบบยากๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดู ตนทีเน,น,นเราก็ไดู้้สืว่าแบบเนี่ยไม่กล้าเล่นใช่ไมคไม่ครับเพราะว่าผมในในฉากนักแสดงก็มองว่าเขาเป็นมนุษย์แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นหน้าที่ของผมที่จะแสดงออกมาให้มันชัดเลยนผมก็เลยไม่มีความกังวลไม่มีความกลัวเลยครับผมก็พอรู้ว่าเล่นกับพี่แจ๊บรู้ว่ามีพี่เอ้ากำกับผมยิ่งมั่นใจไปเลยครับผมจะเล่าให้ฟังเลยว่าแบบวันนั้นนะผมจาได้คือก็ตื่นเต้นแหละ แล้วก็เจอพี่แจ๊บเนี่ยแล้วเขาก็ช่วยผมในอย่างนึงก็คือเขาไม่ไม่ทักเลยคนระับในวันนั้นเขาพยายามสร้างกำแพงระหว่างตัวละครของเราสองคนเพื่อที่จะช่วยให้เราแสดงออกมาให้ใหใหดีในฉากซึ่งก็เป็นผลลบกันเราเรามองไปถึงเรื่องของฟีด back ขอคเาว่าแบบการเล่อออกมาแบบนี้แล้วที่ไหมันจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดมันออกมาแล้วติดสายตาแน่นอนมันมีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจยอมรับและไม่ยอมรับเหอผมก็รู้สึกว่า ในในสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของบทแล้วก็มันเป็นเรื่องของตัวละครคนหนึ่งซึ่งในนักในหน้าที่ของผมอะผมก็ทําได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ในมุมมองของผมนะครับแล้วคนชอบหรือไม่ชอบก็เป็นมุมมองของเขาแล้วผมว่าไม่มีทางที่เราจะทําอะไรที่ถูกใจทุกคนได้หรอกครับแล้วตอนนี้ในความที่เราก็เป็นพระเอก้วยนะคะภาพลักษณ์พวกนี้หรือแบบบทแบบนี้มีผลเรางิดว่าเราควรจะมีผลอะไรกับความเป็นพระเอกหรือเปล่าก็ไม่นะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าการ เป็นพระเอกการไม่ได้เป็นพระเอกมันก็มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผมแต่ในในสุดท้ายเนี่ยเขาก็เป็นตัวละครทุกคนนีแล้วผมก็เป็นนักสแสดงก็ในในตอนนั้นผมก็ อาจจะยังไม่ได้เป็นพระเอกก็ได้แล้วผมก็ได้เจอบทที่มันช้าชายขนาดนี้ก็ถือว่าโชคดีมากเลยแล้วมันก็เป็นบทที่ทุกคนจําผมได้ด้วยครับเพรมันก็เป็นอะไรที่ทดีเลยบอกคือนเหมือนโอกาสมันเข้ามาเราก็ต้องคว้าไว้ก่อนใช่แล้วก็ในในตอนนั้นก็แบบการที่พี่แอนเขาจะเลือกเด็กใหม่มาเล่นที่แบบเหมือนเขาเชื่อใจในตัวผมเพราะว่าตัวละครขอ,ข,อของแพทเนี่ยจากที่พี่พูดนะครับถึงแม้ว่าจะมาน้อยแต่เขาสําคัญมากมากกับเรื่องทั้งหมด การที่เขาแบบไว้ใจในตัวผมผมก็รู้สึกยังเกียรติมากครับแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆนะับผมจะทาให้ในสื่อที่แอนก็ชื่นชมเราออกมามีการโพสต์ทิ้งกันใช่วันนั้นผมตกใจเลยครับผมรีบรีโพสต์แชร์ลงสตอรี่เลยนะครับเป็นยังไงบ้างทีามัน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 รู้สึกดีมรู้สึกดีมากครับเพราะว่าในตอนนั้นก็ใหม่มากๆแบบยังผู้ไทยไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการแสดงละครมาก่อนแล้วก็ ก็เจอแบบว่าทุกๆคนไม่ขี่คิวเองครับผมไปประมาณ5 6คิวเองครับผม,ผมก็แบบดีใจที่เขาจําผมได้ครับแล้วก็ดีใจที่เขาเขาขอบคุณผมด้วยที่จากที่เกิดขึ้นเนาะมันมีทั้งคนชอบไม่ชอบชมและไม่ชมอะไรเงี้ยแล้วตัวเพจเองอะตัวแค็คอะอยากจะอุตส่าห์แล้วแหคนดูนะคะที่เป็นแพทคอะคือเราอยากบอกไปกับ ตัวละครของแพทผมทิ้งไว้แล้วครับผมผม,ผมรู้สึกว่าการที่เราพาตัวละครขนงผม,มกลับบ้านมันไม่ค่อยดีนะผมจต่การที่เป็นเป็นนักแสดงเราต้องแยกให้ออกครับแต่ถ้าในฐานะผมท,ที่เป็นนักแสดงก็หวังว่าทุกคนจะเห็นใจของแพทนะครับผมแล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในชีวิตเขาจริงๆแล้วก็ถ้าคุณชอบหรือไม่ชอบก็เป็นมุมมองของคุณนะครับผมผมว่าพยายามแบบทำให้ได้ดีที่สุดที่ผมสามารถทำแลวก็ถือว่า,ท,า,ท,าท้าทายความสามารถ ใช่ใช่แล้วจริง,รงๆก็ทําให้ผมแบบรู้ตัวด้วยว่าเราสามารถทําอะไรแบบนี้ได้ด้วยคือตอนแรกก็ขาดความมั่นใจด้วยเนาะเพราะว่าแบบไม่เคยแล้วก็เป็นบทยากๆด้วยแต่พอพอเราทําออกมาแล้วมันออกมาได้ได้ดีแบบคุ้มกับพอใจผมก็รู้สึกพอใจในตัวเองด้วยภูมิใจด้วยสญญนแทนรอเรื่องต่อไปของเทพจะได้เห็นอีกรอไม้มาฟี กำลังมาแล้วครับผมพายลอดกำลังถ่ายทำนะครับทุกคนครับแต่ว่าดีเทลก็ต้องรอติดตามครับผมผมไม่อยากจะสปอยเนาะแล้วกับทุกคนเหมือนเดิมใช่ที่มีใครใจครับหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าก็ยังอยู่ใช่ครับผมเป็นหัวหน้าเรือจ๊อบจ๊อบไงพี่จ๊อบเลยพี่จ๊อบเป็นประธานใช่เป็นประธานนะไปก็ไปเลยไปด้วยกันนะครับหวังว่าทุกคนจะรักพวกเราไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ <coughs> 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 <coughs>